สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็อยู่กับช่องพังบุญหลายนะคะ ค่ะ วันนี้ก็ไปตัดหญ้ามากันนะคะ ก็กลับมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะ รถคันนี้ก็ ตัดมากิน2เชือกนะคะ ก็มียายบุญหลายแล้วก็น้องใหม่นะคะ กินด้วยกัน2เชือกนะคะ ก็จะไปตัดหญ้าด้วยกันนะคะ รถนี้ก็จะให้กินอยู่ประมาณ2วันนะคะ เพราะว่าเอาไว้หลายวันมันก็จะเน่านะคะ น้องช้างก็จะกินไม่ทันนะคะ ก็ต้องกะประมาณให้2วัน เพราะว่า ช่วงนี้น้ำหมอกเยอะค่ะ ฝนก็ตกบ่อยนะคะ ก็ ไม่สามารถเอาไว้ได้หลายวันนะคะ หญ้าจะเน่าก่อนนะคะ ข้างล่างจะเน่าก่อน เพราะว่ามีทั้งแดด แดดก็ร้อนนะคะ แล้วก็หญ้าก็โดนน้ำหมอกน้ำค้างนะคะ ก็จะทำให้หญ้าเน่าเร็วนะคะ ค่ะ ก็ไปเจอหญ้าสวยๆนะคะ ก็ตัดมาให้ยายบุญหลายแล้วก็ผักน้องใหม่นะคะ ก็ไปตัดช่วยกันแป๊บเดียวนะคะ ก็ได้เต็มรถแล้วนะคะ ก็ไปเอาตามที่เขาปลูก สับปะรดนะคะ ตามไร่สับปะรดมันก็จะมีหญ้าเกิดนะคะ หญ้าเกิดขึ้นสวยมากนะคะ เพราะว่าบางที่เขาก็ เก็บลูกสับปะรดไปแล้วเขาก็ ไถพื้นที่ของเขาแล้วหญ้าก็จะขึ้นนะคะ ตรงไหนที่เขายังไม่ได้ปลูกสับปะรดปลูกมันสำปะหลังหญ้าก็จะขึ้นเยอะๆนะคะ แม่ควาน กับ ลูกควานก็จะไปตัดแถวนั้นนะคะ ก็จะไปด้วยกัน ก็มีแม่ควานแล้วก็ลูกชายแล้วก็ควานเล็กนะคะ ก็ไปตัดด้วยกัน ค่ะ แม่ควานก็ จะมีควานเล็กนี่แหละค่ะ ที่คอยช่วยอยู่ตลอดนะคะ ไม่ว่าจะเรื่อง หญ้าเรื่องสับปะรดที่พี่ยุ้ยเคยช่วยนะคะ ก็แม่ควานก็ได้กินสับปะรดของควานเล็กด้วยนะคะ ควานเล็กเขาก็ให้แม่ควาน ได้เอาสับปะรด ที่พี่ยุ้ยลงให้นะคะ ก็ แบ่งให้ยายบุญหลายได้กินด้วยตลอดนะคะ ตั้งแต่โควิดมาเลยนะคะ ก็ต้องขอบคุณควานเล็กแล้วก็ขอบคุณพี่ยุ้ยนะคะ ถ้า ไม่ได้ควานเล็กช่วยก็ แม่ควานก็รู้ตัวดีค่ะว่าต้องลำบากแน่นอนนะคะ คือ เราจะมีอะไรก็จะช่วยเหลือกันตลอด ถึงแม่ควานจะไม่มีเรื่องคะแนนช่วยเหลือเขาบ้างแต่ ก็แม่ควานก็ช่วยในเรื่องอย่างอื่นนะคะ แล้วก็ต้องขอบคุณควานเล็กด้วยที่ ช่วยในเรื่องการทำโรงช้างของยายบุญหลายนะคะ ก็ต้องขอบคุณด้วยนะคะ ตอนที่แม่ควานยังไม่ได้เปิดช่อง YouTube ก็จะมีควานเล็กนี่แหละค่ะที่คอยช่วยตลอดนะคะ ไม่ว่าเรื่องค่าอยู่ค่ากินนะคะ เพราะว่าควานเล็กเขาก็จะมีแม่แม่ FC ช่วยเหลือ ควานเล็กเขาก็จะแบ่งให้แม่ควานกับลูกชายตลอดนะคะ ไม่ว่าจะเรื่อง อาหารการกินเรื่องคะแนนนะคะ ควานเล็กก็จะแบ่งให้ตลอดนะคะ ถ้าไม่มีควานเล็กคอยช่วยเหลือแม่ควานก็คงจะลำบากกว่านี้นะคะ แล้วก็จะมีแม่แม่ FC ท่านหนึ่งที่จะคอยช่วยเหลือแม่ควานตอนที่แม่ควานยังไม่มีช่องนะคะ ท่านก็ได้รู้จักหนูกับป้าอีกคนนึง ป้าเขาก็เล่าเรื่องชีวิตของครอบครัวของแม่ควานให้แม่ FC ท่านนั้นฟังนะคะ ท่านก็เลยอยากจะช่วยเหลือหนูนะคะ ท่านก็ได้ส่งเป็นพวก ยากันยุง พวกน้ำปลา พวกผงชูรสรสดี พวกซอส กาแฟนะคะ ท่านก็ได้ส่งมาให้หนูช่วงนั้นตอนนั้นหนูก็ลำบากมากๆนะคะ ถ้าไม่ได้แม่เขาช่วยตอนนั้นหนูก็คงจะแย่นะคะ ก็ถือว่า เป็นความโชคดีของแม่ควานด้วยนะคะ ที่มีแม่ยื่นมือเข้ามาช่วยตอนที่หนูลำบากมากๆตอนนั้นนะคะ แล้วก็ จะมีแม่แม่ มีแม่สุแม่เนียนที่คอยช่วยอยู่ช่วงนั้นนะคะ ช่วงที่แม่ควานยังไม่เปิดช่องนะคะ แม่สุแม่เนียนก็จะคอยช่วยตลอดซื้อเป็นพวกน้ำมันเป็นไข่ เป็นอาหารน้องหมา แม่สุแม่เนียนก็จะคอยช่วยเหลือควานเล็กตอนนั้นก็เลยช่วยแม่ควานไปด้วยนะคะ แม่ควานก็เลยมีชีวิตการใช้ความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ จนมาได้ไร่ผลไม้นะคะ แม่ควานก็เลยรู้สึกว่า ไม่ขัดสนเท่าตอนนั้นนะตอนที่แม่ควานยังไม่เปิดช่องนะคะ ก็รู้สึกว่า ยอมรับว่าตอนนั้นรู้สึกว่าแม่ควานลำบากมากๆเลยนะคะ อยู่กับลูกชายสองคน ก็ยังมีที่มีควานเล็ก แล้วก็มีแม่สุแม่เนียน แล้วก็มีแม่ FC อีกท่านหนึ่งที่อยู่กรุงเทพนะคะ ที่ยื่นมือเข้ามาช่วยตอนนั้นนะคะ ตอนที่หนูลำบากมากๆ หนูก็เลย รู้สึกว่า ความโชคร้ายมันก็มีแต่ก็ยังมีความโชคดีเข้ามาบ้างนะคะ ถ้าไม่ได้แม่สุแม่เนียน แล้วก็ แม่ FC ท่านที่อยู่กรุงเทพนะคะ ถ้าไม่ได้ช่วยตอนนั้น แม่ควานก็รู้สึกว่าลำบากมากเลยนะคะ แล้วก็ถ้าไม่รู้จักควานเล็ก ก็อาจจะไม่มีอะไรที่แบบ มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นมาแบบนี้นะคะ เพราะว่าแม่ควานกับควานเล็กนี่ก็ รู้จักกันมาตั้งแต่ควานเล็กย้ายมาอยู่ที่นี่นะคะได้หลายปีแล้วนะคะ 4-5 ปีไปแล้วนะคะ เรา อยู่บ้านสองหลังนี้มีอะไรก็จะอาศัยซึ่งกันและกันตลอดนะคะก็ต้องขอบคุณควานเล็กที่ยื่นมือเข้าช่วยครอบครัวของแม่ควานตลอดนะคะแล้วก็แม่แม่ FC ทุกท่านนะคะ ท่านใดที่แม่ควานไม่ได้เอ่ยชื่อก็ต้องกราบขออภัยด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็จะมีแม่สุแม่เนียนที่ยื่นมือเข้ามาช่วยตลอดเลยนะคะตั้งแต่แรกๆเลยจนแม่ควานทำคลิปมาแรกๆนะคะก็จะมีแม่สุแม่เนียนคอยยื่นมือช่วยเหลือตลอดแม่สุแม่เนียนแล้วก็ควานเล็กนะคะก็จะช่วยเหลือแม่ควานตลอดเลยนะคะ ค่ะก็ต้องขอบคุณทุกๆท่านเลยนะคะ ถ้าไม่ได้ แม่สุแม่เนียนแล้วก็ควานเล็กแล้วก็ แม่ท่านที่อยู่กรุงเทพช่วยนะคะ ก็คงจะลำบากกว่านี้นะคะ ค่ะ เดี๋ยวอีกหน่อยก็จะ ไปเอายายมาอาบน้ำกินหญ้าแล้วนะคะ รอดูนะคะ นี่ค่ะก็ไปเอายายมาแล้วนะคะมาอาบน้ำเตรียมกินหญ้าสวยๆนะคะ หลบน้ำแป๊บหนึ่งค่ะน้ำกระเด็น ค่ะ นี่ก็จะเป็นมะพร้าวนะคะ แม่ค้าขายกาแฟก็จะได้ มะพร้าวมาให้ยายทุกวันเลยนะคะ เอาให้ยายทุกวันจนยายรู้นะคะยายเห็นรถมายายก็วิ่งไปแล้วนะคะ รู้ว่าต้องได้กินมะพร้าวแน่นอน ค่ะถ้าวันไหนช่างเขามาหรือโรงช้างแม่ควานก็จะถ่ายให้แม่ๆดูนะคะ บางทีก็อาจจะไลฟ์สดด้วยนะคะก็ไลฟ์สดให้แม่ๆได้ดูกันนะคะ นี่ค่ะโรงช้างนะคะตรงนี้แม่ควานก็ใช้ผ้าเต็นท์คลุมนะคะผ้าเต็นท์ก็เริ่มขาดหมดแล้วนะคะ ไม้ก็เริ่มจะหักอีกแล้วนะคะ โหมาฝั่งนี้จะย้อนแสงนะคะ ยายอ้วนมากเลยนะคะตั้งแต่ตกงานเนี่ยยายอ้วนมากเลยนะคะ ได้อยู่สบายแล้วก็ได้กินเต็มที่นะคะผลไม้ก็ได้ทานทุกวันนะคะ ยายก็เลยอ้วนมากเลยนะคะ ถึงจะโควิดจะลำบากยังไงแม่ควานก็สู้นะคะ สู้อยู่กับลูกชาย ก็สู้อยู่กับยายไปด้วยกันนะคะ ค่ะ ยังไงก็ฝากพ่อแม่ทุกท่านด้วยนะคะ ท่านใดเข้ามารับชมคลิปแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องพังบุญหลายด้วยนะคะ ที่สำคัญก็อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้แล้วแม่ควานก็ต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ